ช่อง Key of Love and Key of Light สวัสดีค่ะครูบุญนะคะมาคลิปรอบค่ำนะคะ สารจากพระแม่ไกรอาค่ะ ก็คลิปนี้ครูบุญจะไม่เช็คพลังงานรวมนะคะ จะไม่เช็คพลังงานใดๆนะคะ ต้องการสื่อสารถึงทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครถูกดึงดูดมารับชมคลิปนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะมาค่ะ พระแม่ไกอาต้องการสื่อสารอะไรถึงพวกคุณคะ พระแม่ไกอานะคะต้องการสื่อสารอะไรถึงพวกคุณ โอ้ไพ่แรงมากนะคะ พลังงานพระแม่แรงค่ะ ว้าวไพ่ Gratitude นะคะ และอันเพนะคะ พลังงานหลักแน่นอนค่ะว่าคุณเข้าถึงพลังงานของความเป็นธรรมชาตินะคะ คุณเป็นคนที่รักธรรมชาติ รักโลก รักจักรวาลใบนี้และคุณเป็นกลุ่มคนที่รู้สึกซาบซึ้งนะคะสำนึกรู้คุณในพลังงานของพระแม่ไกอาอยู่เสมอๆ คุณจะเป็นกลุ่มพลังงานที่ชอบขอบคุณนะคะซาบซึ้งกตัญญูกับพลังพระแม่ไกอาหรือพระแม่ธรณีอยู่เสมอนะคะคุณจะรู้สึกมีความสุขมากเมื่อคุณได้อยู่ใกล้กับพลังงานของธรรมชาตินะคะ ได้นำเท้าของคุณเนี่ยลงไปสัมผัสที่พื้นดินพื้นหญ้า คุณจะรู้สึกแบบมีความสุขล้นนะคะ แบบไม่มีสิ่งใดนะคะ ที่จะเติมเต็มความสุขคุณได้มากเท่านี้นะคะ ไพ่ค่อนข้างค่อนข้างฟ้องมากนะคะ ไพ่ขอบความรักไร้เงื่อนไขด้วยนะคะ พลังงานหลัก ลักษณะเฉพาะของแรนดอมนี้คุณเป็นคนที่ชอบปีกขนนกนะขนนกเนี่ยจะเป็นเครื่องประดับประจำตัวของพวกคุณเลยนะคะแรนดอมนี้ถ้าเครื่องประดับตรงอย่างที่ครูบุญบอกรับรองว่าคลิปนี้เป็นคลิปของพวกคุณอย่างแน่นอนและก็ชอบใส่แหวนนะคะชอบใส่แหวนที่นิ้วกลางนะคะนิ้วกลางไม่ว่าจะข้างไหนก็ตามนะคะเครื่องประดับสองชิ้นนะคะที่คุณจะชอบมากหนึ่งแหวนนะคะสองขนนกนะคะแล้วก็จะห้อยที่คอด้วยนะคะเครื่องประดับของคุณสามถ้าคุณออกไปไหนคุณจะชอบใส่หมวกนะคะคุณเป็นคนที่ชอบใส่หมวกแล้วก็ชอบเสื้อผ้าสีเขียวนะคะแรนดอมหลักเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีเขียวมากนะคะเพราะอะไรเพราะคุณเป็นพลังงานของความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะแรนดอมนี้ครูบุญอ่านแล้วก็รู้สึกสดชื่นไปด้วยนะคะรู้สึกว่าอ่านอ่าอ่านพลังงานประมาณนี้หรือทำคลิปในลักษณะนี้แล้วรู้สึกสดชื่นและเติมพลังครูบุญไปด้วยนะคะแรนดอมนี้เป็นพลังงานของคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะนะคะบางคนจะชอบอยู่ อยู่คืออยู่แบบประมาณว่าภูเขาชนบทนะคะอยู่โซนแบบติดธรรมชาติเลยนะคะแรนดอมหลัก พระแม่ไกอานะคะต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณคะ พระแม่ไกอาต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณ พระแม่ไกอานะคะต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณ ว้าวซองแรนดอมนี้คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยนะคะร้องเพลงแบบบางคนเนี่ยใช้การร้องเพลงในการฮีลลิ่งบำบัด พระแม่ไกอาอยากจะบอกคุณด้วยนะคะบางคนคุณมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงทำเพลงนะคะทำดนตรีสมาธิเพลงบำบัดประมาณนี้นะคะซึ่งพระแม่ไกอาบอกคุณว่าอยากให้คุณเอาจุดจุดนี้นะคะออกมาทำนะคะแรนดอมหลักคุณมีความสามารถพิเศษอ่ะบางคนอาจจะชอบใช้ขันทิเบตนะคะใช้ขันทิเบตในการปรับดนตรีปรับพลังงานนะคะครูบุญก็จะเห็นเยอะเลยนะคะคนที่ทำในลักษณะนี้แล้วก็ครูบุญก็ ชื่นชื่นชมนะคะเพราะคือพรสวรรค์ของเขาจริงๆนะคะการใช้ <coughs> เพลงบำบัดนะใช้เพลง healing และเวลาที่คุณนะคะคุณใช้เพลงบำบัด healing บอกเลยว่าคุณส่งคลื่นความถี่สู่พระแม่ไกอาแบบดีเยี่ยมนะคะพลังงานบวกขั้นสุดนะเวลาที่คุณเนี่ยทำดนตรีดนตรีสมาธินะทำเพลงบำบัดบอกเลยว่าพระแม่ไกอาชอบมากนะคะแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณเช่นกันนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าคุณขอบพระแม่ไกอาก็ขอบคุณคุณเช่นกันนะคะที่คุณได้ส่งคลื่นความถี่พลังงานบวกขั้นสุดให้กับพระแม่ไกอานะคะไพ่พระแม่ไกอาก็ออกมายืนยันให้ครูบุญเลยนะคะสำหรับแรนดอมนี้ก็เป็นพลังงานที่แบบบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะอยู่โซนหิมะนะคะไม่ว่าจะประเทศอะไรก็ตามเพราะส่วนใหญ่ต่างประเทศก็จะมีหิมะนะคะโดยเฉพาะโซนแบบญี่ปุ่นบ้างนะคะเกาหลีบ้างนะคะแรนดอมนี้บางคนอาจจะอยู่โซนยุโรปนะคะ ว้าว Family พระแม่ไกอาบอกว่าคุณก็คือครอบครัวของท่านนะคะคือหนึ่งในครอบครัวของท่านนั่นเอง พระแม่ไกอาอยากจะสื่อสารอะไรคะพระแม่ไกอาอยากจะสื่อสารอะไร คลิปนี้เป็นคลิปของ Healing ขั้นสุดนะคะ mirror กระจก สิ่งที่คุณนะคะรู้สึก เวลาที่คุณมองธรรมชาตินะคะแล้วคุณรู้สึกมีความสุขนะนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณสิ่งที่พระแม่ไกอาอยากจะบอกและแรนดอมนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความสวยงามในตนเองนะคะ คุณเป็นคนที่สวยงามในตนเอง พระแม่ไกอาบอกนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความสวยงามในตนเองมากนะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนผิวคล้ำนะคะ ผิวสองสีก็ตามแต่คุณมีความเฉพาะของตนเองนะคะ ความเฉพาะของคุณคือความสวยงามนั่นเอง แรนดอมนี้คุณเป็นคนที่ชอบขนนกมากนะคะ ไม่ใช่เฉพาะห้อยคอ คุณอาจจะเอามาทำเครื่องประดับนะคะ ทำเครื่องประดับที่หูนะคะ แรนดอมนี้คุณมีความสวยงามจริงๆ คุณมีความแบบ อ่า เป็นตัวของตัวเอง ไว้ง่ายเลย คุณสวยงามเพราะคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ที่พระแม่ไกอาอยากจะบอก ไม่ว่าคุณจะหน้าตาผิวพรรณอย่างไรก็ตาม ยิ่งคุณเป็นตัวเองมากเท่าไหร่นะ คุณยิ่ง ทำให้คุณมีความสุข อ่า be happy นะคะ be yourself นะคะ be happy be yourself ยิ่งคุณเป็นตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุข และยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งส่งพลังงานบวกๆนะ ถึงพระแม่ไกอานั่นเอง ว้าว กลายแดน แรนดอมนี้พระแม่ไกอาบอกคุณว่าคุณสามารถนะคะ ใช้การอ่านไพ่ในการ healing บำบัดได้ ไพ่ชัดเจนมาก ไพ่กายแดนนะคะ ไพ่ของการอ่านไพ่ทำนายชะตา ถ้าคุณอยากเชื่อมพลังงานกับพระแม่ไกอา นอกจากคุณจะ ใช้ธรรมชาตินะคะ เข้าหาพื้นดินต้นไม้ใบหญ้าครูบุญบอกเลยว่า ไพ่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเชื่อมกับพลังงานพระแม่ไกอาได้ เพราะอะไรนะคะ เพราะไพ่ยิปซีเนี่ยทำมาจากธรรมชาตินะคะ ครูบุญเป็นคนที่ผลิตไพ่ยิปซีนะคะ ครูบุญจะรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณในพระแม่ไกอามากๆ เพราะไพ่ยิปซีทำมาจากกระดาษนะคะ กระดาษเนี่ยเป็นธรรมชาติของ พระแม่ไกอา ดังนั้นครูบุญจะรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณท่านมากๆ และไพ่ครูบุญก็เป็นไพ่แห่งการ healing บำบัดเยียวยาพลังงานบวกนะคะ ถ้าใครต้องการเชื่อมพลังงาน จักรวาลนะคะ เชื่อมพลังงานพระแม่ไกอา เชื่อมพลังงานธรรมชาติ ก็นำไพ่ยิปซีครูบุญไปได้นะคะ ราคาไพ่นะคะ แถมคอร์สเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ ก็ไพ่ อ่า ไพ่ชี้นำให้ครูบุญนะคะ ไพ่ไกลแดนนะคะ ไพ่ของการอ่านไพ่นะคะ คุณสามารถใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ไป healing บำบัดเยียวยาตนเองได้แล้ว ถ้าสมมุติพลังงานคุณดีแล้ว คุณสามารถมาแชร์ความสุขคุณผ่านหน้าไพ่ยิปซีได้นั่นเองนะคะ แรนดอมนี้ พระแม่ไกอานะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ ว้าว Silent ความเงียบ ความสงบ พระแม่ไกอาบอกว่าถ้าอยากจะเชื่อมพลังงานกับท่านนะคะ ใช้ความเงียบสงบเป็นหลักเลย แล้วก็หาเวลาไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจะช่วยไขความสงสัยในใจคุณนะคะ สิ่งที่คุณตามหา พระแม่ไกอาบอกสิ่งที่คุณตามหานะคะ จะอยู่ในความเงียบสงบกับธรรมชาติ นี่คือกุญแจนะคะ นี่คือคีย์ลับเลย ถ้าคุณกำลังต้องการคำตอบอะไรนะคะ แรนดอมนี้คุณต้องการกุญแจเพื่อที่จะไขประตูในบางสิ่งบางอย่าง ธรรมชาติความเงียบสงบจะช่วยไขความลับนี้ให้กับคุณ ว้าว Adventure การออกเดินทางกับชีวิตนะคะ พระแม่ไกอาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องออกเดินทางกับชีวิตไปเรียนรู้โลกภายนอกนะคะ แรนดอมนี้ Adventure ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะออกเดินทางนะคะ ไปเปิดโลกกว้างนะคะ ไปท่องโลก ไปเรียนรู้นะคะ โลกภายนอก ไม่ต้องกลัวเรื่องนะเรื่องความแบบ security ความปลอดภัยนะคะ ยิ่งคุณเชื่อมกับพลังงานพระแม่ไกอา คุณจะปลอดภัยในทุกที่ที่คุณไปนะคะ พระแม่ไกอาอยากบอกอะไรคุณบางคนชอบ backpack นะชอบ backpack ท่องเที่ยวคนเดียว เป็นอิสระนะคะ Shadow เมจิ เมจิ บางคนชอบเทียนหอมนะคะ การที่คุณจุดเทียนหอมก็สามารถช่วยเชื่อมพลังงานคุณกับพลังงานพระแม่ไกอาได้ ว้าว Challenger ชีวิตคุณคือการวางกลยุทธ์นะคะ สิ่งที่พระแม่ไกอาอยากจะบอกว่าชีวิตของพวกคุณมันก็เหมือนหมากกระดานหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องอ่า Challenger ตัวเองนะคะ มองชีวิตให้มันเป็นเรื่องของความสนุกสนานนะ เหมือนเราเล่นกระดานหมากรุกนะคะ ถ้าบางครั้งเราก็เป็นผู้รุก บางครั้งนะคะ เราก็เป็นผู้ถูกรุกนะคะ สิ่งที่พระแม่ไกอาอยากจะบอกคุณนะคะว่าวางกลยุทธ์ชีวิตแล้วก็มองว่าชีวิตเหมือนเกมนะ เหมือนเกมที่ให้คุณเนี่ยก้าวข้ามผ่านด่านแต่ละด่านไปด้วยความสนุกสนานนะ ไม่ใช่ความเครียดกังวลแต่อย่างใดนะคะ แรนดอมนี้ คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่ครูบุญเห็นเนี่ย ครูบุญเห็นพลังงานคุณแล้วครูบุญก็รู้สึกสบายตาสบายใจมากๆนะคะ แรนดอมหลักตัวตนบางท่านชอบใส่แว่นนะคะ แล้วก็เป็นคนมีผมสีนะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามแต่การแต่งตัวคุณมันจะ อ่า มันจะเป็นตัวเองมากนะคะ เป็นตัวเองแบบไม่สน อ่า อันนี้คือคำชมนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คำลบ ก็คือไม่ได้สน อ่า กระแสแฟชั่นใดๆ คือเป็นตัวเองขั้นสุดนะคะ พลังงานแรนดอมหลัก พระแม่ไกอามาใช้ไพ่ครูบุญบ้างนะคะ พระแม่ไกอาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ พระแม่ไกอานะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ พระแม่ไกอาอยากจะสื่อสารอะไรกับแรนดอมนี้คะ ว้าว แปดไม้ นี่ยืนยันนะคะ แปดไม้คือการสื่อสารจริงๆนะคะ เป็นการสื่อสารมาจากพระแม่ไกอานะคะ แปดไม้ พระแม่ไกอาสื่อสารอะไรกับคุณคะ ว้าว พลังงานแรงมาก สามถ้วยความสุขแฮปปี้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขต่อไปนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย คุณยิ่งมีความสุขโลกก็มีความสุข พระแม่ไกอาก็มีความสุขนะคะ ส่งพลังงานคลื่นความถี่บวกๆนะคะ ไปสู่โลกนะคะ The Magician บอกเลยว่าพลังความสุขของคุณนะคะ จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดกับชีวิตนะคะ ความสุขที่คุณทำในตอนนี้ไม่ว่าจะทำเพื่อตัวเองก่อน แล้วก็ส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่น ให้กับโลก ให้กับจักรวาล สิ่งเหล่านี้รอนะคะ รอส่งกลับมาให้คุณนะคะ The Magician เป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็แรนดอมหลักคุณค่อนข้างมีความพิเศษมากๆ คุณมีความพิเศษนอกจากสิ่งที่ครูบุญพูดมาทั้งหมด The Magician ก็คือผู้ที่สามารถสื่อสารใช้คำพูด ใช้การสื่อสารในการ healing เยียวยาบำบัดผู้คนนะคะ อย่างเช่นครูบุญนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพ ก็คือคุณสามารถใช้คำพูดเนี่ยทั้งแปดไม้ทั้ง The Magician ในการใช้ healing เยียวยาบำบัดผู้คนนะคะ คำพูดของคุณมันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจนั่นเองเจ็ดดาบมาทำไมคะ พระแม่ไกอาอยากจะสื่อสารอะไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลนะคะ เจ็ดดาบเป็นลักษณะของคนที่กังวลนะคะ แปดเหรียญ กังวลว่างานที่ตัวเองทำหรือในอนาคตถ้าจะมาทำงานด้านนี้นะคะ มีบางพลังงานคุณสัมผัสได้ว่าเกิดความกังวล เกิดความวิตกกังวลหรือไม่มั่นใจนะคะ คิดมากไปก่อน คิดว่าการทำงานด้านนี้จะเป็นงานที่หนักนะคะ แปดเหรียญกับเจ็ดดาบ คิดว่าการทำงานด้านโลกจักรวาลธรรมชาตินะคะ จะเป็นงานที่หนักแต่แท้จริงแล้วบอกเลยว่างานนี้แหละคืองานเบานะคะ งานเบานะคะ แต่งานนี้นะคะคืองานเบานะคะ ไม่ใช่งานหนัก ไม่ใช่งานหนักอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ แต่ที่หนักก็คือเราต้องต่อสู้กับใจของตัวเองก่อนนะ เมื่อไหร่ที่เราชนะใจตัวเองได้บอกเลยว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายมากนะคะ เป็นเรื่องแบบชิลๆนะคะ เป็นเรื่องที่แบบ อ่า เน้นความสุขอะ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการความสุขในชีวิตเป็นอันดับแรก บอกเลยว่างานด้านนี้แหละนะคะ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณมากที่สุด ท่านใดอยากเรียนรู้เรื่องของไพ่ยิปซี จิตวิญญาณ การอ่านไพ่เยียวยาแบบง่ายนะคะ ครูบุญเน้นย้ำเลย ครูบุญชอบทำเรื่องยากให้ง่าย ใครอยากเรียนรู้เรื่องนี้ให้มันดูง่ายนะ ให้มันเป็นเรื่องง่าย ครูบุญเปิดคอร์สพิเศษนะคะ สอนอ่านไพ่นะคะ เพื่ออ่านด้านจิตวิญญาณ อ่านเพื่อเยียวยา พัฒนาจิตวิญญาณ ยกระดับจิต เยียวยาใจ พลังงานบวกบวกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมนี้ ได้ไพ่ยิปซีครูบุญแถมไปหนึ่งสำรับ ราคาค่าครูเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เท่านั้นนะคะ ครูบุญสอนสด สอนเองเลยนะคะ ผ่านกลุ่มปิดเพจ Facebook นะคะ รุ่นแรกโชคดีมาก ครูบุญจะสอนด้วยตนเอง แล้วก็ผู้เรียนสามารถถามคำถามในสิ่งที่สงสัยได้ บอกเลยว่าอะไรที่คุณคิดว่ายากในตอนนี้ ครูบุญจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ และถ้าคุณเชื่อว่าการเจอครูบุญนั้นไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ พระแม่ไกอาอยากจะบอกอะไร ไพ่ก็ยืนยันนะคะ ทั้ง The Magician เนี่ยนะคะ แรนดอมนี้คุณเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณได้แน่นอนค่ะ ครูบุญรับประกัน ห้าดาบหกไม้เนี่ยทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะ พระแม่ไกอาบอกคุณว่า อ่า เลิกทะเลาะกับตัวเองได้แล้วนะคะ เลิกทะเลาะกับความคิดในหัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจเพื่อชีวิต ไพ่หกไม้บอกเลยว่าเส้นทางนี้จะทำให้คุณแบบหกไม้นะคะ เป็นเส้นทางที่เหมือนคุณจะได้ไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ อันนี้คือการยกตัวอย่างหรือเปรียบเทียบนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าคุณไปปีนเขาจริงๆนะคะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางนี้อ่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตคุณได้ไปยืนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ อ่ะ ไว้ง่ายนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะไปจริงๆอ่ะ ก็มีโอกาสจะได้ไปนะคะ ไพ่หกไม้ ว้าว เห็นไหมคะ ไพ่เด็กถือไม้ก็คือไพ่ของการ อ่า ถือต้นไม้นะคะ ไพ่ครูบุญ แน่นอนว่าเส้นทางนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจ มี passion ในการใช้ชีวิตได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พระแม่ไกอาบอกคุณว่า ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ชอบปลูกต้นไม้ ไม่ชอบอยู่กับต้นไม้เลย พระแม่ไกอาบอกคุณว่าลองเริ่มต้นโดยการซื้อต้นไม้มาปลูกดูนะคะ พอคุณซื้อต้นแรกมันจะมีต้นสองต้นสามตามมา ครูบุญบอกเลย วงการนี้เข้าแล้วออกยากนะคะ เหมือนคนที่เป็นแบบวงการชอบไพ่ยิปซีอะค่ะ ก็จะซื้อเรื่อยๆนะคะ แบบวงการนี้เข้าแล้วออกยาก ชอบไพ่ยิปซีก็จะซื้อนะ ซื้อ อ่า ชอบต้นไม้นะคะ ชอบต้นไม้ก็จะซื้ออยู่อย่างนั้น นั่นแหละวงการนี้เข้าแล้วออกยากบอกเลยนะคะ ของมันต้องมีนะคะ ของมันต้องมี สามดาบ แล้วก็ราชาเหรียญ พระแม่ไกอาบอกคุณว่าบอกเลยถ้าคุณเข้าสู่ธรรมชาตินะคะ คุณจะสามารถเยียวยาแผลใจได้ไพ่สามดาบ ธรรมชาติบำบัดเราเคยได้ยินนะคะ ซึ่งมันเป็นความจริง ธรรมชาติช่วยบำบัดได้ทุกสิ่งนะคะ สามดาบใครเคยมีความเจ็บปวดเสียใจเนี่ย พลังธรรมชาติเขาจะช่วยคุณได้นะคะ คุณเอาพลังงานไปโฟกัสที่ธรรมชาติ พลังงานความบริสุทธิ์ในตัวเขาจะช่วยบำบัดคุณนะคะ ช่วยบำบัดคุณ หกดาบ Temperance เนี่ยที่คุณบอกว่าเยียวยานะคะ พอขยายไพ่ยิปซีก็ออกแนวแบบอาดราม่า ดังนั้นครูบุญไม่เปิดแล้วนะคะ ช่วงต้นนี้แบบว่าพลังงานบวกมาก Temperance ความสมดุลนะคะ คุณจะสามารถ move on <coughs> move on ออกจากเรื่องราวแย่ๆได้ว่าง่ายเลย ถ้าคุณเชื่อมต่อกับพลังงานพระแม่ไกอาหรือพลังงานธรรมชาติ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะงงกับคำว่าพระแม่ไกอา ดังนั้นครูบุญจะใช้ภาษาง่ายๆก็คือพลังงานธรรมชาตินะคะ คุณลองปลูกต้นไม้ดอกไม้ คุณลองอยู่กับต้นไม้นะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าพลังงานคุณดีขึ้นนะคะ คุณจะลืมความแบบความเศร้าความเจ็บปวด อันนี้คือความจริงนะ ความจริงแบบจริงๆนะคะ สัจธรรมไม่ใช่การแบบราชาเหรียญออกมานะคะ ราชาเหรียญคือคนที่ทั้งราชาเหรียญและแปดเหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า อ่า เขาเรียกอะไร ยึดติดนะคะ ใช้คำว่ายึดติดในเรื่องของวัตถุนิยมนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ให้ความสุขคุณเท่าที่ควร หรือไม่ได้ให้ความสุขทางใจคุณจริงๆนะคะ เพราะว่าจิตวิญญาณของเราที่แท้จริงเขาไม่ได้ต้องการการเติมเต็มจากวัตถุทรัพย์สินเงินทองนะคะ ครูบุญพูดมาจากประสบการณ์ตรงเลย แล้วก็จิตวิญญาณทุกคนเป็นเช่นนี้นะคะ ไม่มีจิตวิญญาณคนไหนที่ไม่แตกต่างจากนี้อ่ะว่าง่ายนะคะ เพราะเราคือแหล่งเดียวกันนะคะ เราคือซอลนะคะ ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติของจิตของพวกเราทุกคนเนี่ย สิ่งที่เติมเต็มเราได้ดีโดยแท้จริง ให้จิตวิญญาณเรารู้สึกอุดมสมบูรณ์ เติมเต็มนะคะ ไม่ได้รู้สึกขาดแคลนแท้จริงแล้วก็คือธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่ทรัพย์สินภายนอกนะคะ นี่คือความจริงอันสูงสุดเลยนะคะ ลองนะคะ สำหรับใครที่อ่าเป็นราชาเหรียญนะคะ คนที่เติมเต็ม พยายามเติมเต็มตัวเองด้วยภายนอก เช่น เติมเต็มตัวเองด้วยการซื้อของแพงๆ ซื้อของแบรนด์เนมนะคะ เพื่อเติมเต็มความสุข แต่คุณก็ยังรู้สึกไม่เต็มนะ คุณยังรู้สึกเหมือนใจคุณขาดอะไร คุณลองหาความสุขแบบง่ายๆนะคะ ลองมีความสุขกับอะไรง่ายๆดู เริ่มต้นด้วยต้นไม้ดอกไม้ธรรมชาติแล้วคุณจะรู้เลยว่า อ๋อ แท้จริงแล้วความสุขมันก็แค่นี้เองนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ใครสนใจเรื่องการเรียนเรื่องไพ่ก็แอดไลน์ด้านล่างมานะคะ